ท่านผู้ชมก็ด้วยนะครับผมอยู่กับผม เอส ที เค ที วี กันเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Draw is นะครับผมเป็นแบบแนวเอ่อวาดภาพลายไทยนะครับ ซึ่งเป็นแนวภาษาอังกฤษเนาะ และผมเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างมากนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้เป็นเครื่องแปลภาษาเนาะ ซึ่งก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลย อย่างแรกเลยต้องกดเข้าแมปก่อนเลยนะ ใช่ครับผมต้องกดเข้าแมปก่อน โอเค โอเค ตอนนี้อัดอยู่เนาะ โอเค ตอนนี้ผมอัดอยู่นะครับ ซึ่งก็ถ้ามันเข้าช้าขออภัยนะ เพราะว่าเออ เพราะว่าเออห้องมันหาห้อง โอเค น่าจะเข้าได้แล้ว เอาละมันอาจจะมีกระตุกนิดหนึ่ง นี่ครับ ชื่อแมปเลย เออ ตอนนี้เข้ามาเรียบร้อย นะครับ ซึ่งก็ โอ้โห ห้องนี้โหด จี้ ซึ่งผมเนี่ยเคยเล่นมาก่อนนะ ใช่เนี่ยสุสานไว อ่าอ่าเกิดอะไรขึ้น เอ่อ อ่าอันนี้คือเพิ่งเข้ามาเล่นนะ ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้นี่เอง เกิดอะไรขึ้น น้องเขาปรับตั้งค่าก่อน Object Music ลดเพิ่มเอฟเฟกต์เยอะ โอเค เอาครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร เพราะว่า เอ่อ drink ดื่ม โอเค drink ดื่ม โอเค คนต่อไป เนี่ยเขากำลังเลือกครับ อ่าซึ่งผมคิดว่า โอเคได้ได้ละ เขาเลือกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเลือกอะไร วงกลม หรือเปล่านะ โอโอโอเคโอเค มนุษย์เหรอ human ไม่ใช่ mass ไม่ใช่ เออผมไม่รู้ โอเคเดี๋ยวผมว่าเครื่องจะกระตุกมาก ไม่ใช่กระตุกนะครับ เน็ตเน็ตกระตุก ซึ่งตอนนี้เอ่อ ไม่ใช่ข่าวแล้วคืออะไร เอ่อ ห้องนี้คนเก่งตึงมาก เอ่อ แดนนี่ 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 ดี อี ไม่รู้นะตอบมั่ว โอเค ใครอ่ะ ผมไม่รู้ อะไร เด็ดอ๋อ ผมไม่รู้นะ เขาเป็นยูทูบเบอร์ต่างชาติหรือเปล่า ดี เอส อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค ผมไม่ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ ผมเป็นคนที่ เข้าใจคนต่างประเทศยากมาก ยากแบบมากๆเลยนะ ถ้าเสียงมันแบบใกล้ๆออกไกลๆนี่ เพราะว่าผมขยับโทรศัพท์ไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาละคนต่อไป แล้วนี่ จี เอ็ม เค จากเขียอะไร ว่าอะไร โอเค ผมรู้ละ อ๋อ ไม่ใช่ อะไร คา ไฟแดง ไฟจราจรเหรอ เอ้า ถูกแล้ว เอ้า What โอ้เรียบร้อยฮะ ไฟจราจร โอเค ตอนนี้ผมเหมือนผมจะตอบถูกนะ เรามาดูคนอื่นกัน Red light โอเค คนแรก over stop red สอง red light ไม่ใช่ ไม่ใช่ red light green light เพื่อน ถ้าแกอยากรู้ว่า red light green light แกต้องไปเล่นแบบนั้นเหรอ โอ้โห ว่าดูเหมือนว่าผมจะตอบผ่านฮะ เรามาดูก่อนว่ามีใครอยู่ในแบบนี้บ้างนะ ซึ่งก็ เอ่อ เอ็กซ์ ดี เฮ้ เอ่อ กรากี ผมอ่านไม่ออกแล้วนะ ไฟจราจร ไฟแดงไฟเขียว ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีคนอยู่ในแบบเออก็เยอะอยู่นะ ผมเนี่ย เล่นชนะไปสิบหกรอบได้หกสิบหก point เอง ก็ถือว่าน้อยอยู่นะสำหรับผมเนี่ย เมื่อกี้ผมตอบทัฟฟันแล้วก็อะไรนะทำไมถูกอ่ะ เกิดอะไรขึ้น คนต่อไป ผมไม่รู้เขาชื่ออะไร แต่ถ้าถ้าเท่าที่ดูนะ ผมจะพิมพ์ว่า เอ็กซ์ ดี แล้วกัน เอ็กซ์ ดี เออเพื่อน อะไรเนี่ย เอ้า ยังวะ มีคนออก มีคนออก มีคนจอย วินเทอร์ไม่ วินเทอร์ ไม่ใช่น้ำ อะไรเนี่ย ภูเขาเหรอ เพราะว่า ภูเขาเหรอ เอา เอา มันถ้า ก็ถูกนะ ว่าเป็นตัวอิน อ๋อ ปลาวาฬ โอ้ ปลาลงมา ถูกเปล่าถูกเปล่าโอเคถูกเรียบร้อย Dolphin หรือเปล่าอ่านไม่ถูก ถ้าคลิปน่าจะจบตอนประมาณผมน่าจะได้วาดแล้วนะ ซึ่งถ้าคลิปจบเนี่ยน่าจะจบตอนประมาณผมวาดเนาะซึ่งวันนี้เนี่ย ขอขออภัยด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานสองวันก่อนเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าเออคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะขอขอพักหน่อยละกันนะ คลิปบ่อยมากไปเดี๋ยวครับ ว่าอะไร ถังขยะเออ ถังขยะเออ อ๋อ แก้วน้ำ คือยัง สมูทตี้เลยสมูทตี้เออ ใช่ป่ะ น้ำดื่ม เออยัง ผมไม่รู้นะผมไม่ค่อยเข้าใจแบรนด์ต่างประเทศสักเท่าไหร่ อะไรอ่ะ อะไรวะอะไร ยัง อ๋อ แก้วกาแฟ โอ้ไม่ใช่ เอออะไรยัง ไม่เข้าใจสตาร์บัคโอ้โหจี้ โอ้โหบรา ทำไมเป็นเอ่อแก้วกาแฟบราเพื่อนฉันไม่เข้าใจนะอย่ามาอย่ามาแซวฉันอย่างนั้นเพื่อน โอเคเรียบร้อย กาแฟ โอ้ใช่ดูเหมือนว่าคำตอบของผมเมื่อกี้น่าจะไกลน่าจะเป็นเอ่อคำในอนาคตนะ โอเค coffee เพื่อน coffee เพื่อนนายเขียนเจ้าเขียนผิด เอาล่ะเดี๋ยวจะลองดูซิว่าวอลเปเปอร์ จัดไปเราต้องเก็บไปเสร็จ เอาละดูเหมือนว่าจะมียาล่ามาข้างเท้าผม ว้า โอเคดูถ้าผมได้เป็นเนี่ยแล้ว
เสร็จปุ๊บผมจะอธิบายให้เพื่อนเข้าใจยากที่สุดเลยนะ
โอเค สามารถซื้อได้เนาะ ซึ่งผมมีอยู่ประมาณเออ ผมเนี่ยมีอันนี้ อ๋อถ้าอยากได้ต้องยี่สิบห้า point ไม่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  ไม่เอาไม่เอายี่สิบห้า point ผมไม่เอานะ เออเมื่อไหร่จะได้ทำเนี่ยฮะ โอเค coffee เออเพื่อนนายเขียน coffee กาเฟอีน กาเฟอีนใช่ เอาละคนต่อไปคือใครดิ โอเคมีชื่อว่าเออบาคอนเดอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก Coffee is life for me เอ้มันแย่มาก อูฟ อ่าเพื่อนฉันรู้ว่ามันแย่ อันนี้ไม่อะไรแล้วนะ เอาละดูเหมือนตอนนี้เนี่ย ลูกเต๋าเออ ลูกเต๋าเออ เออเออสามคำสามคำ เออ สามคำเอียงวะ เอียง เฮ้ย เฮ้ยเอียง เออ มันมีแค่สามคำเออ G O U E G O U E
โอ้ไม่ใช่ มันคล้ายลูกเต๋ามันคืออะไร อืมโอ้ คืออะไรวะ ลำโพงโอเคเรียบร้อย ลำโพง เออ เอาเอาแล้วแพ้เรียบร้อย ดูเหมือนว่าผมจะแพ้แล้วไปด้วยนะ ใช่ครับ yes
แล้วผมก็ตอบไม่ได้ด้วย เอาละ ผมไม่อยากถึงโอเค คาสตาสนา ผมไม่รู้ว่า เอาละดูเหมือนว่าตอนนี้คลิปนี้ขอแค่สิบไลค์นะครับสำหรับเป็นกำลังใจผมนะ แล้วก็ คนละ subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคอยากถึงตาผมอ่ะ โอเคเพื่อนวาดเร็วๆเอาล่ะดูเหมือนว่าเพื่อนเขาจะไม่วาด H เอ่อ H I K เอ่อ Hunger
ของเก้ S เพกไก เพกไก อ๋อ S O โอ้นา S O C โอเค S O C S O C S อะไรเพื่อน S O C K เอ้า โอเค ถูกแล้ว ฮอกกี้ กีฬาฮอกกี้ โอ้ กูจะลุก ฮอกกี้ ฮอกกี้ โอเคน้องผมตอบถูกแฮะ โอ้ เพื่อทำหน้าบึ้ง โอเค ต่อไปตาใครเอ่ย เลือกใครอีก โอเค ทำไมไม่ได้เป็น ถ้าผมเป็นผมจะรีบแปลภาษาเลยนะ เออ เออ เพื่อน เอ่อ เอฟ เค เอ๊ะ โอเค ไม่ได้ เอฟ เค ว่าเขาจะแปลเหมือนผมไหม เอาละ R R O R O B I R O B I A Roblox ลูก กระต่าย ไก่ และบิด อะไร โรบัน อะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจสำเนียงภาษาอังกฤษ โรบินฮูดเออ บ้า โรบินฮูดไหน โอ้ น่าจะใช่ ใช่ เรียบร้อย โรบินฮูด ใช่จริงด้วย อ้า เอาละ ผมผมจะตอบถูกให้ โรบินฮันเพื่อน บราซิโซ easy มันไม่ได้ easy หรอกเพื่อน มันไม่ได้ easy หรอกนะเพื่อนจะเออ เอาละ ผมอยากเป็นจังเลยนะ ผมก็ไม่ได้เป็นสักทีหรอกนะ เอาละ เอาละ อ่า โรบินฮูด เรียบร้อย ผมผ่าน โอ้ย น้องชายเอ้ย รีบโปรดชุดพี่จะทำคลิป ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงน้องชายรบกวน เออ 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 เฟซบุ๊ก เออ อย่างแรกต้อง เออ สีขาว นี่ F นี่ แล้วก็สีน้ำเงิน นี่ แล้วก็ เออ เออ สีน้ำเงิน เออ นั่นแหละ เฟซบุ๊ก ก็ เทปนะเพื่อน โอเคมีคนตอบถูกด้วย คือเฟซบุ๊กเพื่อน อะไร โอเคนะมีคนตอบถูกนะ ก็ ก็ ดาว เฟซบุ๊กเพื่อน เฟซบุ๊กเชื่อฉัน เฟซบุ๊ก <sighs> What ก็เฟซบุ๊กไง ใช่เยี่ยมเพื่อนมันเป็นเฟซบุ๊กแต่ไม่เข้าใจหรอก ฉันวาดเป็นตัวนี้ เนี่ยเฟซบุ๊กเนี่ยง่ายๆ easy สมัยเออ เออดูว่าผมได้เป็นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมส่วนคลิปหน้าเนี่ย เราจะได้เอ่ออัดข้างหน้าเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย